สวัสดีครับพวกเรา
PERSES สวัสดีครับ
อีกครั้งแล้วกับแล
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราเข้ามาดูเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นแบบ new location at ไอคอนสยามอะไรเงี้ยปกติก็ไปดูแถวแบบสยามอื่นครับแต่วันนี้มาที่ไอคอนสยามก็ตื่นเต้นครับ ก็ได้มาร่วมเดินด้วย วันนี้มีเดินแบบ
ใช่แล้ว
เป็นไงคะสไตล์การแต่งตัวของเรา
ผมว่าก็ค่อนข้างเป็นตัวเองอยู่นะครับ เหมือนสไตลิสต์เขารู้ว่าเอ้ยเราชอบแบบไหนนะฮะ
character ค่อนข้างชัด
ประมาณนั้น
อ่ะเป็นไงคะ
ครับผม
สั่งอย่าง
ไม่มีอะไรครับกระซิบกับบักกี้เฉย
กระซิบว่าอะไรครับ
แต่พี่เนี่ยพี่สั่งกระซิบใส่ไมค์นะคะ
อ๋อจริงด้วยลืมไป
กระซิบว่าอะไรพูดออกมาเลย
กระซิบว่าแบบวันนี้ทุกคนแบบ matching เสื้อผ้าได้ดีมากสวยมากเหมาะกับ ALAND มากๆเลย
ถูกต้อง
สำหรับ new location ที่ไอคอนสยาม
เออครับ
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ
เลือกหนึ่งชิ้น ถ้าเลือกได้จะเลือกอะไรคะเริ่มต้นจากกี่
เรื่องหมวกครับ
เล็งไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยเวลาครับ
มีเล็งไว้แล้วเราเป็นหมวกสไตล์ไหน
เป็นหมวกแคปเนี่ยครับ มหากฤษครับผม
เออ
ว้าว
ชื่อมหากฤษ
แย่มหากฤษมหากฤษ
อ๋อ
แต่ว่าชื่อมหากฤษจริงๆเออซื้อบ่อย
มีแล้วนี่ใช่ไหม
มีแล้วแล้วหายไปแล้วก็เลยซื้อใหม่
อ๋อเหรอ
หายไปแล้ว
อ่ะปักกี้นะจ๊ะเอาอะไรดี
อ๋อผมเลยเหรอครับ เอ่ม
อืม
จริง
เที่ยวมันยาก
จริงครับพี่จังอะเลือกได้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหม
ยาก
อ่ะพี่จังก่อน
ก็เรื่องของจากใน ALAND ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จริงๆเล็งสเวตเตอร์ลายหมาครับผมที่เป็นหน้าหมาน่ะหมาพันปอมไม่แน่ใจหรือเปล่าขนขาวๆแล้วก็ได้อย่างเดียวเหรอฮะ
อย่างเดียว
โอเคงั้นหน้าหมาครับ
เลือกเสื้อ
เสื้อหน้าหมา
น้องหมา
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะปักกี้ได้
ผมรู้แล้วผมอยากได้เสื้อตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลยครับ
อ่า
ตัวนอกตัวนี้ที่เป็นแบบว่าเสื้อคลุมใช่สวยดีครับ
ทำให้เห็นสรีระของเราอย่างชัดเจน
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง yes ครับ
พี่เนยล่ะคะ
ผมอยากได้เสื้อข้างในพี่จังครับตัวนี้
เสื้อในไหนเนี่ย
เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้
ข้างในไหน
ตัวนี้เสื้อแขนยาวตัวนี้
อันนี้
ใช่คิดว่ามันน่าจะใส่แบบใส่ซ้อมสบาย
พี่จังเอาไปเลย
เอามา
ก่อนเลย
อย่าเพิ่งตรงนี้มาน้องตั้มเหรอครับ
อยากได้จริงๆผมเล็งเสื้อพี่กิตเอาไว้
เอาอีก
แต่เสื้อตัวนอก
เอาเหรอ
ลายมันแบบเท่ดีแล้วแบบมันใส่สบายด้วยมันมีรูระบายอากาศด้วยอย่างเงี้ยแบบเวลาใส่ซ้อมเต้นมันก็จะแบบ
ไม่มีนะมันเป็นไรเฉย
อ๋อเหรอ
ใช่
มี
มี
ก็ใส่สบาย
เสื้อตัวข้างนอก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ของปังก็มีรูนะ
อันนี้ใหญ่ไปเนาะ
อันนี้ก็รูระบายอากาศเหมือนน้ำปาล์ม
อันนี้ มันอาจจะเย็นๆไปหน่อยเวลาซ้อมเต้นอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อโอเค
เราจะเป็นพี่ปาล์มแล้วมีใส่ได้นะ
เห็นไหมล่ะ
ว้ายเห็นแล้ว
ตอนแรกพี่สไตลิสต์บอกว่าจะให้ใส่แค่ตัวนอก
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ต้องบอกว่า
บอกไม่เป็นไรดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะหนาวเกินไปครับ
อ
อ่า
อากาศมันเย็น
ืม ครับน้องปาล์ม
อ่าค่ะผม
ครับ
อ่ะให้พี่กิตตินดีกว่าค่ะแฟนมาชมที่ไอแลนด์สาขาที่อยากค่ะ
ครับผมก็ A-Land New Location นะครับ at ไอคอนสยามครับผมก็มีทุกไลฟ์สไตล์ให้คุณได้เลือกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น accessory หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้ากางเกง หมวกถุงเท้า เสื้อมีหมดเลยครับ ก็ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถมาได้นะครับ ผมมาเลือกดูเรามาอัปเดตเทรนด์กันเหมือนพวกผมวันนี้อัปเดตเทรนด์นะครับผมก็มากันได้นะครับผม A-Land New A-Land New Location at ไอคอนสยามครับ
อ่ะพูดถึงหน่อยโชว์เมื่อวานนี้แหละคุณบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะ
อืม
ทำไมคะกิตติน
ไม่ครับจะบอกว่ามันเป็น exclusive สำหรับครบรอบ1 ปีของน่ารักน้อยลงหน่อย ใช่ถ้าเกิดอยากได้ดูอีกทีก็อาจจะเป็นครบรอบ2 ปี
ก็คือปีหน้าเลย
นะครับ ใช่ แต่ปีหน้าก็ไปโชว์ใหม่เหมือนกันแหละ แต่ถุงมืออาจจะย่อยสลายไปแล้วครับ
ใช่
ครับ
เออ
ได้ข่าวว่าคุณเขินนี่ครับที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้
ก็เขินนิดนึง
ยังไงครับคุณกิตตินแถลงไขหน่อยครับ
ไม่เพราะว่ามันน่ารักไง ปกติเราแบบว่า ไม่ได้น่ารักอ่ะ
อ๋อเรามาเวดุ
เออ
ไม่นะกิตตินแต่เขาก็ว่าชมว่าคุณน่ารักนะ
เส้นเลือดขึ้นเลย
บ้าสิไม่จริงอ่ะ ก็แต่มันไม่ใช่แนวทางของผมหรอกแต่ว่าเราก็ enjoy
มีคิดไหมลง
เฮ้ยมันจริงๆมันก็ไม่ใช่แนวทางของผมแต่ว่าก็ enjoy ในการทำอะไรเงี้ยครับก็เห็นคนข้างล่าง happy ยิ้มยิ้มแฟนๆ happy เราก็โอเคดีใจครับ
ได้กลับไปเช็ค feedback ไหมแฟนๆในโซเชียลแบบอยากเห็นกับตาเนื้อมาก
ได้เช็คไหมได้เช็คไหม
ก็มีดูอยู่ว่าแบบที่เขา tag story มา
อ่า
ก็ขอบคุณเขาดีใจที่ทุกคน enjoy แล้วก็แบบก็ นั่นแหละดีใจแหละ
ครับ
จริงๆต้องขอบคุณพี่ๆในวงการบันเทิงที่แบบ อุตส่าห์รับดอกกุหลาบจากเราด้วยนะครับ
ใช่ใช
ใช่
่
ผม
ใช่ใช่ครับ
น่ารักมาก
ใช่ แต่เสียดายเมื่อวานผมเอาให้พี่โยเกิร์ตแต่ว่า
เดินเลยใช่ไหม
เดินเลยพี่โยเกิร์ตจริงๆอะจริงคิวกล้องอ่ะผมต้องรับกล้องมาแต่ว่าเราเอ้ยเราเดินเลยเราเขินเกินเราเออเดี๋ยวเราก็บกเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ละคนที่คุณให้ก็แบบว่าเทพๆทั้งนั้นเลยนะ
ตัวปังเลย
ตัวปัง
ตัวแรงเลยครับ
เออตัวบอสเลย
ตัวบอสครับ
ๆตัวบอส
ทุกคนเลย
ครับ
ครับผม
อ่ะเมื่อวานจริงๆก็แบบหลายคนก็แบบชื่นชมนะแต่ว่าเพลงเดียวมันบอกว่ามันน้อยไปหน่อยบ้าง
ไม่เพราะว่ามันเป็น medley T-Pop ไงเพราะว่าแต่ละว่งก็ได้เพลงเดียวเหมือนกันครับ
ใช ใช่เว้ยแต่จริงๆเมื่อวานสนุกนะเพราะว่าแบบว่าปกติพวกเราอ่ะเวลาที่เราไปโชว์ที่งานงานหนึ่งแบบว่าเราก็จะ
สนุกมาก อ่า
T-Pop บ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะเหมือนแบบว่าต่างคนต่างทำโชว์ของเราไปกันเองของแต่ละวงอะไรแต่ว่าเมื่อวานอะเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นก้อนเดียวกันหมายถึงว่า
อืม ใช่ อ่า
ใน part ของโชว์เราทั้งหมดมันคือ เราคืออยู่ในpart ของ T-pop ที่เป็นแบ่บอันหนึ่งอันเดียวกันที่เราจะไปโชว์ความเป็น
ใช
T-pop ให้กับแบบว่า ด้านอื่นแบบสายงานอื่นๆในวงการ entertainment ได้เห็นเราอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าโอ๊ยภูมิใจมากเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันมีแบบว่าพลังอันมหาศาลที่ยิ่งใหญ่
ใช่ ก็คือ เมื่อวานทุกคนก็ไปกรูกันอยู่หลังเวทีทุกวงอะไรเงี้ยเราก็ลงมาทุกคนก็วิ่งไปเหมือนต่อคิวกันวิ่งก็วิ่งวิ่งอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันดูแบบเป็นภาพใหม่ดีครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ชอบไหมเราไปออกงานแบบนี้
ชอบ
Happy
เจอกันบ่อย
happy มาก
จริงครับ
ถ้าไปเจออย่างนี้เมื่อวานเรามีคนทำคอนเทนต์อะไรกับใครมาบ้างหรือเปล่า
มี
โอ้ยมีครับ
เตรียมรอปล่อยเลยหรือเปล่า
เยอะเยอะเยอะ ก็ปล่อยแต่ว่าผู้
มีแต่คอนเทนต์คนอื่นนะ
<laughs> มีแต่คนในคนอื่นใช่ครับ
ก็เพราะเรายังไม่มีเพลงใหม่
เดี๋ยวก็มีครับอีกแป๊บนึงครับ
เพลงใหม่เราตอนนี้มันเป็นแบบเดินทางไปกี่เปอร์เซ็นต์ละเส้นมันวิ่งไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ พี่เนดีกว่าเลย
เจ็ด
เอาตรงๆก็
เหรอ
60-70
จะ6 หรือแล้ว
60 67
6-7% แล้วกัน
60% แล้วกัน 65% ครับ
65%
แต่ไม่รู้ว่าการวิ่งมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่าหรือเปล่าว่าตอนนี้
อาจจะแบบช่วงท้ายๆแบบ
เราทำแบบละเอียดละเอียดละเอียดครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็คืองานแน่น
นิดนึงครับแต่ว่าได้อีกครับครับ
ได้อีกครับเข้ามาได้ครับ
เราเลยถามว่ากิติจะขายไหมคะวันนี้
ได้อีกครับ
ได้อ่ะให้ถ้าเปิดโอกาสให้น้องกิติยอดนักขายก่อน
คือจริงๆช่วงนี้เราก็มีงานแต่ว่าในเดือนนี้30 วันอ่ะมันยังมีอีกยังมีว่างแบบเอ้ย5 6 7 8 9 วัน แต่ว่าเดือนหน้าสามารถจองเข้ามาได้เลยเพราะเดือนนี้ใกล้จะหมดเดือนแล้วครับผมก็จองเข้ามาได้อีกครับผมจะจองล่วงหน้าปีหน้าก็ได้เราโอเคเลยครับผมจองเข้ามาเพราะว่าพวกเราพร้อมจะทำงานอยู่แล้วครับ
แต่เดือนหน้าก็ได้ของตารางแน่นอยู่
เพราะว่าเดือนหน้าเรามีไปต่างประเทศด้วย แต่ยังไม่บอกว่าไปวันไหนแล้วก็ประเทศอะไรรอดูกัน
รอบนี้ไปต่างประเทศไม่ต้องไปโชว์ใหม่หรือเปล่า
ก็ คิดว่า
เหมือนแต่ผมว่าเราไปเหมือนแบบเราไปโชว์เพลงตัวเองให้เขาเห็นว่าเอ้ย T-Pop เรามีแบบนี้อะไรครับเรายังอยากเอาเพลงของตัวเองไปให้คนอื่นได้รับใช่ได้รู้จักพวกเรา
ใช่
แต่ว่าโชว์เพลงตัวเองคุณก็สามารถโชว์แบบใหม่แบบสับได้ตลอด
มากกว่า
process
แน่นอนครับ
อาจจะมีแบบใหม่นี่เรามีโปรดิวเซอร์ ทำ
ครับ
ยังไงพี่สาว
เพลงอยู่แล้ว
ทำไมโยนมาทางนี้ล่ะ
เอาอีกละ เอาอีกละ
เพลงใหม่ไง
ข้ายังไม่ได้ดิวเลย
ใช่ล่าสุดก็เห็นโพสต์รูปแบบว่าที่คะแนนอยู่หรือยัง
อะไรอ่ะ
ที่เขาโพสต์รูปในไอจีในห้องอ่านเลย
อะไรนะ อ๋อ
เขาแบบ ดูอยู่หลายๆคนที่แบบ
ยังไม่เห็นเลย
แล้ว
กับแฟนยาวเหยียดถึงเชียงใหม่แล้วนะพี่สาว
ประมาณนึง
วะ
ต่อได้อีกยาวนี่ครับ
ฮะ
รับอีกเหรอคะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
รับอีกเหรอ
ได้อีกแล้ว
ได้ครับได้อีกครับ
เอามาถามอีกคนนึงหลังไม่ถามไม่ได้เขาเพิ่งผ่านวันเกิดเขาไปเขาบอกเป็นว่าเป็นพี่ปาล์มโตแล้วคิดยังไงกับคำนี้ เราจะได้ถามเขาตัวหรอ
ยังไง
เป็นลูกปาล์มโตแล้วเหรอครับ
ปาล์มโตแล้ว
โตแล้วคิดยังไง
ก็เห็นบอกตลอดว่าโตแล้ว <laughs> ก็เลยชินๆนะครับแต่ว่าน้องเขาโตขึ้นจริงช่วงนี้น้องเขาดูเหมือนแบบ กล้าเล่นมากขึ้นกล้าพูดกล้าแบบกล้าอะไรมากขึ้นก็ดีใจครับ
แต่ถ้าเป็น part การทำงานก็น้องเขาโตอยู่แล้ว
อืมใช่
โตเกินมาอยู่แล้ว
อ่าคอนนี่ยังไง
แต่ถ้า part อื่นก็ยัง
คิดยังไงคิดว่าปาล์มโตขึ้นไหม
อะไรนะครับ
คิดว่าปาล์มโตขึ้นไหม
จริงๆก็คิดว่าอาจจะโตขึ้นในแบบของเขาอะครับแบบว่าเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะอย่างผมก็จะมีการโตขึ้นในแบบของผมที่แตกต่างกั่นออกไปโดยสิ้นเชิงอะไรเงี้ยใช่ครับปาล์มก็โตขึ้น
ใช ใช่ สิ้นเชิงครับ
<laughs> ในแบบของปาล์มก็คือก็เริ่มเห็นปาล์มแบบทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังได้ยินเพื่อนๆที่มอเขายังบอกอยู่ว่าปาล์มเงียบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออนะ
ไม่น้องปาล์มซ้อมแล้วเหนื่อยอะไรเก็บ energy ไว้ซ้อมไว้ทำงาน
พี่เนลาคิดว่าน้องโตขึ้นไหมลูก
ก็โตโตครับเขาก็โตตามแบบของเขาแหละก็ดีอะดีแล้วดีแล้ว ค่อยๆโตค่อยๆโต
เป็นไง แล้วเป็นไงคุณต้องตัวดีกว่าเป็นยังไงแฟนๆไปแบบว่า อวยพรเยอะมากปีนี้
ก็
ร้องไห้เลยค่ะ
มีแต่คนบิวว่าให้ผมร้องไห้แต่
รู้ว่าเป็นคนบอกว่าร้องไห้ให้ตังค์แล้วนะจากเนี่ย
ใช่
โอ้ยปีก่อนนะสะอื้นเลย
ก็เลยวันนั้นก็เลยคิดว่าแบบน้ำตาไหลเกิดดีไหมเผื่อจะได้520อะไรนะ
โชกเลย
ฮะ
หรอ สักนิดสักหน่อยมีด้วยเหรอ
ได้มีด้วยเหรอ
พี่เขาให้ร้องไห้ร้องให้เงิน
มีคนบอกว่าร้องไห้ร้องไห้ตาม แต่ปีนี้ไม่ได้ร้องครับก็แต่ก็รู้สึกดีใจครับแบบก็มีช่วงที่แบบ
เออ
น้ำตาซึมๆบ้างครับที่แบบรู้สึกดีใจแหละครับที่แบบพูดความรู้สึกว่าแบบเราก็อยากให้มีคนแบบอยู่กับพวกเราไปตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่า ปีหน้าก็อยากเจอทุกคนอีกเลยครับก็เลยคิดว่า รักทุกคนนะครับ
ก็เลยคิดว่า <laughs> น่ารักมากเลยน้องปาล์มครับ
รักนะ
แต่ว่าพี่ๆก็คือเค้กอร่อยไหมคะ
อร่อยครับเพลิดเพลิน
อร่อยครับ มีแต่เค้กน้องหมามา
นี่เลยเค้กน้องหมา
เขาบอกว่ามีคำถามทิกเกอร์ได้กินไหมสรุป
จริง
ทิกเกอร์เหรอครับทิกเกอร์
กิน กินคำสองคำปะ
แล้วก็กิน
กินสตรอเบอรี่ไปปะ
ใช่ครับ
ใช่แต่ทิกเกอร์ไม่ค่อยกินของหวานอยู่แล้วปกติ
แต่เห็นจากคลิปที่พวกปล่อยมาดูแบบว่าไม่มีใครทันเลย ไม่มีใครทันพวกพี่ๆอ่ะ
เออ
อ๋อ
เราแบ่งเราหลังกล้องเราแบ่งกันดู
ทัน แบ่งคือพี่
จริง
เรา
ทีมงานบอกให้ทำเป็นคอนเทนต์เราก็เลย
ใช่
โอเคครับทำก็ได้
เราต้องสวม character
แล้วทำไมคอนเทนต์นั้นอยู่เป็นพี่เน
ไม่เราแบบว่าเราดูเราอยู่ใกล้พี่ทีมงานสดๆใช่เขาก็แบบเรียกมาเอ้ยมา
ผมว่าอยู่ใกล้ไม่ได้ดูเลยเหรอ
ใช่ก็เลยแบบเอ้ยมาป้อนตามหน่อยแล้วก็แบบเอ้ยเนี่ยพอป้อนเสร็จเราก็กินเลยใช่ผมก็เขาบีบมาครับผม
เขาบีบมา
เขาบีบมา
ตามมี
เห็นบอกว่าเค้กใหม่ปีนี้ได้ลูกน้องหมาไปกี่ก้อนคะ
สาม
ประมาณสามครับสามก้อน แบบว่าก้อนใหญ่อะครับก้อนใหญ่เลย
เหมือนเราไหม หมายถึงว่าน่ารักเหมือนเราไหม
ไม่เหมือน ไม่เหมือนผมน่ารักกว่า
โอ้
Yes อยู่แล้วน้องปาล์ม
ไม่ใช่
สแก้วมันน้องปลาอีก
น้องปาล์มครับ
สุดท้ายแล้วให้ PERSES ฝากแฟนๆหน่อย
ครับฝากแฟนๆเหรอครับ
ฝากแฟน
อ๋อครับผมก็จริงๆสำหรับในปีนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับพวกเราก็ ยังอยู่ในการ work on สำหรับ
อัลบั้มสอง
อัลบั้มสองของพวกเราอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการทั้งหมดนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ฟังเพลง ในอัลบั้มแรกไปก่อนนะครับผมเพราะว่าจะได้เวลาที่ไปเจอพวกเราที่งานเนี่ยจะได้แบบมาร้องไปกับพวกเรามาสนุกไปกับพวกเราอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเพลงทั้งหมดก็สามารถฟังได้ที่ YouTube Genius_official นะครับ แล้วก็ streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามว่า เอ้ย พวกเราจะไปทำอะไร มีบันทึกประจำวัน หรืออาจจะมี vlog หรืออาจจะมีอะไร หรือว่าแบบคอนเทนต์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง PERSES นะครับ PERSES_official ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยครับ